สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมใหญ่ทัศนันท์ชยานุวัฒน์ครับ
นุชอรนุชพวงหิมวันค่ะ พวกเรา Product Specialist จาก Canon นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำการเตรียมความพร้อมก่อนการใช้งานกล้องนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำตัว
ครับผม
3000D
อืม
นะคะ เวลาคุณซื้อกล้องมาครั้งแรกเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะแยกออกจากกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องตัวเลนส์นะคะ
ใช่ครับ
หรือแม้กระทั่งสายคล้องกล้องนะคะ
อืมนะครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งาน
ใช่การเซตการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ
ก่อนการใช้งานนะคะ ค่ะ
ต้องบอกว่าเรื่องสายนี้มองเป็นเรื่องเล็กนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราใส่ผิดนะครับ
สำคัญมากค่ะ
มันก็อาจจะเกิดอันตรายกับกล้องได้นะครับ
ใช่ค่ะ มันบอกถึงความปลอดภัยของกล้องเลย
นี้
เพราะว่าเวลาเราใช้งานเราก็จะคล้องที่คอตลอดถูกไหมคะถ้าเราใส่ที่ผิดอาจจะทำให้ตัวกล้องเนี่ยลูดหล่นลงมาได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
เกิดอันตรายได้
แล้วก็วิธีใส่ของเรานี่พิเศษนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะไม่เหลือสายที่เกินออกมาเลย มันจะไม่เกะกะนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเกิดความแข็งแรงด้วยนะคะ
ครับ เผื่อบางท่านแบบว่าเคยเซตไว้แล้วนะครับแล้วก็อาจจะดูว่ากลับไปดูว่าเราเซตแบบนี้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ถ้ามันไม่ถูกต้องเนี่ย ก็ลองแก้แล้วก็ทำใหม่ตามคลิปนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นค่ะให้อันนี้คือฉันใส่ไว้แล้วข้างหนึ่งนะคะ
อืม
ก็ให้เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือให้ตัว Canon เนี่ยอยู่ด้านนอกนะคะเวลาเราคล้องที่คอจะได้เห็นตัวโลโก้
ครับผม
Canon แบบนี้
ผมช่วยจับครับ
นะคะ โอเค แล้วก็ตัวสายค่ะ ให้แยกออกกันเป็นแบบนี้
ครับผม
นะคะ เราจะเห็นว่ามันมีข้ออยู่ข้อหนึ่งที่สามารถที่จะเลื่อนไปมาได้
เข็มขัด
นะคะ ก็ใส่แบบนี้เลยค่ะ
อันดับแรกก็คือสอดเข้ากับด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ
ค่ะก็จะเป็นรูปแบบทรงนี้ นะคะแบบนี้นะคะข้อก็ยังคงอยู่แบบนี้นะคะ
ครับ
เราก็จะทำการใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ
ผ่านเข็มขัดอันแรกไปก่อนนะครับ
เป็นแบบนี้ก่อนนะคะดูแบบนี้ก่อน
นี่ลอดเข็มขัดอันแรกก่อนนะครับ
ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ เพื่อง่ายนะคะ เราก็จะทำตรงนี้ให้มันย่อนิดนึง
ให้เป็นห่วง
นะคะ เป็นห่วง
ครับ
วิธีการใส่ค่ะ ใส่อันนี้ก่อนอันแรก
บางคนนะครับก็จะไปใส่ช่องแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะไปใส่ช่องแรกก่อน เทคนิคอันนี้คือให้เลยเข็มขัดอันแรกไปก่อน แล้วไปใส่
ใส่อันไกลจากตัวกล้อง
ช่องสุดท้ายนะครับ
ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะดึง ย้อนกลับเข้ามานะคะ หลังจากใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคะ เราก็จะย้อนกลับเข้ามาค่ะ
แล้วก็ลอดเข้ากับห่วงแรก
ค่ะ
นี่นะครับ สายก็จะถูกเข้าไปเก็บด้านในแบบเรียบร้อยเลย
จากนั้นนะคะก็จะเห็นว่าตัวสายที่ถูกทำใส่เข้าไปในห่วงแล้วเนี่ยมันจะอยู่ด้านในซ้อนอยู่แบบนี้
ครับ
นะคะ หลังจากนั้นคุณก็ลูดตัวข้อเนี่ยค่ะ ขึ้นมาปิดสายได้เลย โอเค เรียบร้อย
โอเคครับ
นะคะ
ตอนนี้ก็ถือว่าใส่เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ จะเห็นว่าไม่มีปลายสายเลยนะคะปลายสายจะถูกเก็บเข้าไปข้างในเรียบร้อยทั้งสองข้างนะคะก็จะมีความแน่นมาก
ก็จะไม่เหลือ ใช่ ครับ ทำแบบนี้เลย ครับ อันดับต่อมานะครับ
ค่ะ
ตัว กล้องนะครับ แล้วก็เลนส์
ค่ะ
จะแยกอยู่แบบนี้นะครับ
ค่ะ
วิธีใส่นะครับ มันก็จะมีฝา cap body นะครับ ก็ออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีฝาท้ายเลนส์นะครับ
ค่ะก็เปิด
ทีนี้เลนส์ตัวกล้องที่เป็นระดับเริ่มต้นมันจะมี2 mark คือ mark จุดสีขาว
ค่ะ
แล้วก็ mark จุดสีแดงนะครับให้ดูตัวเลนส์ที่เราใช้จะเป็นตัว
สีแดงค่ะ
EFS จะเป็น mark สีขาวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
วางให้ตรงกันนะครับ ให้ตรงกับ mark
จุดขาวจนจุดขาวนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ แล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาให้ดังแกลก
ค่ะก็คือเรียบร้อย
นั่นถือว่าเรียบร้อยใช้งานได้ ต้องหมุนให้ดังแกลกนะครับ ให้เลนส์มันล็อกก่อนนะครับ มันจะได้เกิดการที่ใช้งานปลอดภัยนะครับ
ค่ะแล้วสำหรับคนที่มีเลนส์มากกว่า1ตัว
ใช่ครับ
นะคะมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนเลนส์นะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ค่ะโดยวิธีการยังไงคะ
ครับ วิธีการเปลี่ยนถอดเลนส์นะครับ
ค่ะ
ก็ให้กดปุ่ม ตัวนี้
ด้านข้างค่ะ
ด้านข้างค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็อีกมือหนึ่งจับที่ตัวเลนส์แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาออกมานะครับ อันนี้คือเป็นการถอดเลนส์นะครับ
ค่ะ
การที่เราถอดเปลี่ยนเลนส์เนี่ยก็คือไม่แนะนำให้ถอดเลยถ้าไม่จำเป็นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนเลนส์หรือว่าเรามีเลนส์หลายตัวต้องการเปลี่ยนระยะเนี่ยก็ให้อย่าไปหันหน้าเซ็นเซอร์หันหน้าเปิดฝาเลนส์เนี่ยปะทะลมนะครับ
หรือฝุ่น
เช่นถ้ามีลมพัดเข้ามานี้ก็ให้หันหลังไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นเข้าไปในเซ็นเซอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำวิธีแบบนี้ก็จะปลอดภัยแล้วก็ใช้งานได้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราประกอบกล้องแล้วมีสายแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ยังไม่มีแบตเตอรี่
ค่ะแล้วส่วนต่อไปนะคะเวลาเปิดกล้องขาดไม่ได้ก็คือตัวแบตเตอรี่
นะครับ ใช่นะครับ
นะคะแบตเตอรี่จะมากับแท่นชาร์จค่ะแยกกันออกมาแบบนี้
นะครับครับ
นะคะแต่สถานะการชาร์จแบตเตอรี่ของตัวกล้องตัวนี้นะคะจะเป็นไฟสีส้ม
ครับ
นิ่งๆนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เต็มก็คือจะเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียว
เปลี่ยนเป็นสีเขียวใช่
ค่ะก็คือพร้อมที่จะใช้งานได้เลย
เมื่อไหร่ไฟสีเขียวก็ดึงแบตเตอรี่ออกมาใช้งานได้เลย
นะคะ ค่ะ
นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการใส่นะครับ
ค่ะ
ช่องของการใส่แบตเตอรี่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งมันจะเป็นช่องเดียวกับการที่เอาไว้เก็บ เอาไว้ช่องเสียบ Memory Card ด้วยนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เราก็เปิดฝาออกมานะครับ แล้วก็ดูขั้วของมันนะครับขั้วที่เป็น
ค่ะ ดูขั้ว ค่ะ
ทองแดงเนี่ยอยู่ด้าน ขวานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านในก็อยู่ด้านขวาเหมือนกันก็ใส่ลงไปให้สุด
ดัง กึกนะคะ
แก๊กโดยมันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ เวลาเราถอดแบตเตอรี่นะครับ เราก็แค่
ดันเข้ามาค่ะ
ดันตัวล็อกนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็จะเด้งขึ้นมาเองนะครับ นี้ช่องเสียบ memory กับแบตเตอรี่จะอยู่ช่องเดียวกันนะครับช่อง
ค่ะ
memory จะอยู่ด้านบนเล็กๆ ตัวนี้นะครับ วิธีการใส่ memory ที่ถูกต้องนะ ถ้าเราไม่รู้ว่าต้องใส่ บนหรือล่างหน้าหรือหลังนะครับ
ค่ะ
ให้ดู guideline อยู่ที่ฝาปิดแบตเตอรี่นะครับ มันจะมีรูปของ
ค่ะ
memory อยู่นะครับ ก็วาง memory ให้ตรงกับ รูปของตัว guideline นะครับ
ไกด์ค่ะ
ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำยังไงครับ
ดันเข้าไปให้สุดค่ะ
ดันเข้าไปให้สุด มันดังแก๊กแล้วมันก็จะล็อกไว้นะครับ
ค่ะ วิธีเอาออกก็เช่นเดียวกันค่ะ ดันเข้าไปมันก็จะเด้งออกมา
ดันเข้าไปให้สุด ก็เด้งขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แบบนี้นะครับ เราก็พร้อมใช้งานนะครับ ตอนนี้เรามาดูการตั้งค่าครั้งแรกกันนะครับ ก็คือเวลาเราเปิดสวิตช์เปิดเนี่ยจะอยู่บนวงแหวนปรับโหมดเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลาเราหมุนไปที่โหมดใดโหมดหนึ่งนะครับ กล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นครั้งแรกในการเปิดเครื่องเนี่ย มันก็จะให้เราตั้งค่าของ
วันที่
วันที่และเวลานะครับ
ค่ะ และเวลา
เราก็ตั้งเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ตั้งเสร็จแล้วนะครับ
วันที่และเวลาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเก็บภาพไว้นานๆแล้วเราอยากจะทราบว่ากล้องอันนี้รูปอันนี้นะคะ
ใช่ นะครับ
ถ่ายวันไหนเวลาอะไรนะคะ เราก็สามารถที่จะมาดูค่าตรงนี้ได้นะคะแต่ว่าถ้าวันที่และเวลาตั้งผิดนะคะ
ครับ
มันก็จะรวนไปหมดเลย คราวนี้ก็จะเป็นเวลาที่ไม่ถูกต้องไม่แน่นอนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ เวลาเราเข้าโปรแกรมแต่งภาพหรือเวลาไปดูในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็จะเรียงไว้ให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเวลาแล้วก็วันที่
แล้วก็แนะนำจริงๆแล้วตัวนี้ไม่ได้ตั้งทุกครั้ง
ใช่
นะคะ แค่ครั้งแรกของการใช้กล้องครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับ
ในการตั้งวันเวลาแล้วก็สถานที่
ครับผม
นะคะ
ทีนี้เรามาดูโหมดเบื้องต้นบ้างนะครับ
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเป็นที่สวิตช์ off นี่ก็คือปิดเครื่องนะครับ
ค่ะ
ด้านบนจะเป็นการใช้งานแบบว่าเป็นแบบมืออาชีพนะครับ
มืออาชีพค่ะ
คือเริ่มใช้จริงจังนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น scene mode นะครับ แบบใช้ง่ายๆนะครับ ก็หมุนมาที่ด้านล่างก่อนนะครับ เป็นรูป
ค่ะ
A บวกนะครับ ก็คือเป็นระบบ auto นะครับ คือกล้องตัวนี้จะทำงานให้เราโดยคำนวณให้เราหมดทุกอย่างเลยนะครับ และด้วยความที่มันเป็น A บวกเนี่ย คือกล้องมันก็จะรู้ว่าเราถ่าย Portrait ถ่ายวิว
อืม
ถ่าย Close up Macro ครับ ก็คือเป็นข้อดีไม่ต้องยุ่งยาก
ค่ะ ค่ะ
ในการตั้งค่า เราก็จะได้ภาพที่สวยเลยจากเซ็นเซอร์ที่มีขนาด APS-C ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวต่อมานะครับก็คือโหมด CA
CA ค่ะ
นะครับ CA เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการความยุ่งยากเหมือนกันนะครับ เช่นเราอยากทำให้ฉากหลังเบลอ เราอยากทำให้ฉากหลังชัด
ค่ะ
หรือเราอยากให้สว่างหรือมืดนะครับ เราไม่ต้องไปรู้ลึกถึงตัวเลข F
Speed Shutter หรือว่ารูรับแสงค่ะ
ช่องรับแสงนะครับ เราก็กดเข้ามานี้แล้วให้กดปุ่ม Q ต่อนะครับ
ค่ะ
กด Q แล้วก็อันแรกบนสุดก็จะเป็นการเลือกโทนสีนะครับ สีสดสีนุ่มนะครับ เราก็เลือกตามที่เราชอบเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมเลือกค่ามาตรฐานนะครับ
ค่ะ
มันก็จะออกเป็นใสๆหน่อยตาม character ของ Canon นะครับ
อืมอืมค่ะ
อันที่2นะครับเลื่อนลงมานะครับ อันนี้คือการ control Depth of Field หรือว่า
อืม
ฉากหลัง
ชัดลึก ชัดตื้นนะคะ
ชัดลึกหรือชัดตื้นนะครับ เราก็แค่หมุนวงแหวนด้านบนนะครับ
อืม
ไปทางซ้ายสุดมันจะมี guide icon บอกอยู่นะครับว่าอันนี้คือฉากหลังเบลอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฉากหลังชัดก็
เลื่อนไปทางขวาค่ะ
หมุนไปทางขวานะครับ ง่ายเลยไม่ต้องไปรู้ตัวเลขนะครับ เลื่อนลงมาต่อมาก็จะเป็นเรื่องของโหมดของการถ่ายภาพเป็น standard เป็น one shot
ค่ะ One shot
นะครับ แล้วก็ continue นะครับ continue ก็คือการ
ถ่ายภาพต่อเนื่อง
ถ่ายภาพต่อเนื่องเลยครับบางทีเราไปทะเลจะกระโดดนะครับเราก็ใช้โหมดถ่ายภาพต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
กล้องก็จะ ถ่ายต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องได้
โดยที่เรากดชัตเตอร์ค้างเอาไว้นะครับ
ค่ะ
นี่ตั้งตรงนี้แบบง่ายๆเลยนะครับ
ค่ะ
อันต่อมานะครับก็คือการ self timer
ตั้งเวลาในการถ่าย
นะ
ค่ะ
ครับ ตั้งเวลาในการถ่ายก็จะมี
แบบ10วินาที
ใช่นะครับแล้ว
ค่ะกับอีกแบบหนึ่งก็คือคุณสามารถที่จะตั้งเองได้
ใช่นะครับ
นะคะว่าต้องการกี่วินาที
กี่วินาทีและกี่ช็อตนะครับ ได้สูงสุด
ค่ะสูงสุดก็คือ10
10 ช็อต
ช็อตค่ะ
นะครับ อันนี้คือโหมด CA นะครับคือเน้นแบบไม่ยุ่งยากนะครับ
ค่ะ
อันต่อมาก็คือรูปหน้าคนก็คือไว้สำหรับถ่ายภาพบุคคลนะครับ
ค่ะ Portrait
มันก็จะปรับ skin tone สีผิวให้เข้ากับการถ่ายภาพบุคคลนะครับ
อืม ค่ะ
ถ่ายวิวรูปภูเขานะครับ โหมดถ่ายภาพ landscape นะครับก็
สีก็จะสดใสขึ้นมานิดนึงนะคะให้เหมาะกับการถ่าย
นะครับ
Landscape นะคะ
ท้องฟ้าน้ำทะเลต้นไม้ก็จะเป็นสีสดๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รูปดอกไม้เอาไว้ถ่ายอะไรครับ ดอกไม้
Macro ค่ะก็คือถ่ายระยะใกล้นะคะมันไม่ได้เหมาะกับการถ่ายดอกไม้อย่างเดียวนะคะมันยังสามารถถ่ายจิวเวลรี่หรือว่าถ่าย
macro ดอกไม้อย่างเดียวนะครับ อาหาร
เล็กๆนะคะวัตถุเล็กๆนะคะก็เหมาะ
นะครับ อ๋อไม่อาหารมีโหมดของมันอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ หมุนออกมาอีกทีเป็นรูปคนวิ่งก็คือเป็นภาพ stop action นะครับ
ค่ะ
คือถ่ายวัตถุที่เคลื่อนที่เร็วนะครับ
ค่ะ อาจจะเป็นเด็กวิ่งก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆนะคะถ้าอยู่ในโหมดนี้กล้องก็สามารถที่จะตรวจจับได้ทำให้ภาพออกมาได้อย่างสวยงามนะคะ
ใช่นะครับ ครับ หมุนต่อมาอีกโหมดหนึ่งนะครับ
คือโหมดฟู้ดค่ะโหมดอาหาร
ก็เอาไว้ถ่ายอาหารให้ดูน่ากินนะครับ
อาหารก็ ค่ะ
แล้วก็รูปคนมีดาวอยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือ
ค่ะ กลาง คืน
Portrait and Night Mode นะครับ คือถ่ายภาพคนเวลากลางคืนนะครับ
ค่ะ
มันก็จะปรับ ตัว ISO สูงขึ้นนิดนึง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้แฟลชด้วย
ค่ะ อืม
ข้อดีของโหมดนี้คือปกติเราถ่ายตอนกลางคืนเราจะเปิดแฟลชใช่ไหมครับ แล้วก็การที่เราใช้แฟลชเนี่ยบางทีฉากหลังมันมืดไปเลยนะครับ
มืดค่ะ
โหมดนี้หมุนมาฉากหลังยังอยู่ทำให้เรารู้ว่าทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายนะครับ
ก็คือโหมดการถ่ายภาพวิดีโอนั่นเอง
ครับถ่ายวิดีโอก็หมุนไปที่นี่เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือเขาเรียกว่า easy mode scene mode นะครับ
ค่ะ
ด้านล่างเป็นโหมดแบบใช้ง่ายนะครับ
ค่ะ
ถ้าหมุนไปด้านบนนะครับเขาเรียกว่า creative zone นะครับ คือโซนที่ใช้แบบมืออาชีพนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นจาก P นะครับ
P ค่ะ
P ก็คือโหมด auto นั่นแหละ เพียงแต่ว่าหลังจากที่กล้องคำนวณให้เรานะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย เช่น เพิ่มแสง ลดแสงเปลี่ยน
ค่ะ
white balance นะครับเราก็เปลี่ยนได้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็เป็น TV นะครับ ก็คือ
ก็คือสามารถปรับค่า
ความเร็วชัตเตอร์
ค่ะ
นะครับ เอาไว้ถ่ายภาพวัตถุเคลื่อนที่เร็วนะครับ
เคลื่อนไหวเร็ว
ซึ่งเวลาเราปรับความเร็วชัตเตอร์ก็คือปรับที่วงแหวน dial ด้านบนนะครับ
ๆค่ะ
ความเร็วสูงสุดของกล้องตัวนี้ก็คือ 1/4,000 ต่อวินาที
อืม ค่ะ
ซึ่งสามารถหยุดวัตถุที่เคลื่อนที่ได้เร็วมากนะครับ แล้วก็เปิด ม่านชัตเตอร์นานที่สุดคือ 30 วินาที
ค่ะ
ก็ไว้ถ่ายดาวถ่ายพลุนะครับ
ดาวค่ะ
ก็ control เองได้เลยนะครับ
อืม
ต่อมานะครับก็คือโหมด AV นะครับ โหมด AV ก็คือควบคุมช่องรับแสงหรือค่า F
ค่ะ
บางคนอยากจะได้ฉากหลังเบลอก็ปรับ F น้อยๆ ใช้วงแหวนเดิมในการปรับนะครับ
ค่ะ
อยากได้ฉากหลังชัดก็ปรับ F เยอะๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่อยากยุ่งยากก็ไปโหมด CA นะครับ
อืม
ใช้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับจะเป็นโหมด Manual นะครับ
โหมด M ค่ะ
ก็คือเป็นโหมดที่ ต้องคำนวณเองหมดเลย
ค่ะ ปรับทุกอย่างได้ตามใจเรา
ค่า ใช่ครับ ความเร็วชัตเตอร์ช่องรับแสง
นะคะ
ISO white balance นะครับ
หมดเลยค่ะ
เราปรับเองทั้งหมดนะครับ โดยที่กล้องยังคงบอกว่าค่าที่เราปรับไปเนี่ยมืดหรือสว่างโดยโชว์ที่สเกลวัดแสงนะครับที่แนะนำไปนะครับอันนี้คือการใช้งานคร่าวๆนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ของกล้องตัวนี้ซึ่งไม่ยุ่งยากในการใช้งานนะครับ
ค่ะ
เวลาเราอยากได้แฟลชเราก็ใช้มือยกขึ้นมานะครับ
มือยกขึ้นเลย
แฟลชก็จะทำงานนะครับ ตรงนี้แหละคือการเริ่มต้นนะครับ ก็ประมาณนี้ว่าอันไหนที่เหมาะที่สุดแล้วก็เราชอบสุดนะครับ
ค่ะ
ไม่ซับซ้อนในการตั้งค่าและแถมได้ภาพสวยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ